ถ้าถามพลนะครับถึงเมนูจานพาสต้าที่พลชอบนะครับบางทีเราก็จะย้อนมาถึงเมนูอะไรที่เรียบง่ายสบายๆไม่ได้มีส่วนประกอบอะไรมากมายนะครับนั่นก็คือพาสต้าโพโมโดโรครับก่อนอื่นนะครับผมก็จะใช้กระเทียม2กลีบนะครับก็ทุบแล้วก็สับหยาบๆครับ เจียวกระเทียมให้หอมดีครับสำหรับมะเขือเทศนะฮะผมใช้มะเขือเทศกระป๋องเป็นมะเขือเทศบดสับธรรมดาต้องเป็นมะเขือเทศที่ยังไม่ผ่านการปรุงรสเลยทั้งสิ้นนะครับเอาละครับพอกระเทียมยังสีอ่อนๆอยู่แต่มีกลิ่นหอมแล้วเราใส่มะเขือเทศลงไปเลยครับ อ่ะปรุงรสครับผมใส่พริกป่นลงไปนะครับแค่เป็นกลิ่นอายไม่ต้องเยอะครับอ่ะแล้วก็พริกไทยครับเกลือก็เหมือนกันนะครับปรุงรสครับแล้วก็น้ำตาลใส่สัก1ช้อนชาก็พอคนให้เข้ากันดีนะครับแล้วผมก็จะใส่ใบโหระพาอิตาเลียนนะฮะคนให้เข้ากันกลิ่นของใบโหระพาอิตาเลียนก็จะค่อยๆออกมาอยู่ในตัวซอสนะครับมันคนเป็นระยะครับเราใช้เวลาเคี่ยวให้รสชาติเข้มข้นกลมกล่อมและเข้ากันดีประมาณ20นาทีซึ่งระหว่างนี้นะครับน้ำที่จะใช้ลวกเส้นพาสต้าก็เดือดดีแล้วครับเช่นเดิมครับ ใส่เกลือลงไปเยอะๆฮะ วันนี้เส้นที่ผมเลือกใช้นะฮะผมใช้เป็นสปาเกตตี้ หรือว่าถ้าไม่แน่ใจว่าเอ๊ะเส้นที่ผมเลือกใช้ขนาดไหนจำเป็นเบอร์ก็ได้ครับเบอร์3ครับเวลาที่เราจับเส้นสปาเกตตี้นะครับเราจับเป็นอย่างนี้ฮะ เส้นผ่าศูนย์กลางสัก1เซนครึ่งก็ประมาณ2คนทานนะครับใส่เส้นลงไปครับเราใช้เวลาในการต้มเส้นนะครับเป็นเวลาต้องดูที่ซอง สำหรับตัวนี้10นาทีครับเพื่อให้ได้ระดับออเดนเต้ครับเคี่ยวซอสนะฮะ20นาทีชิมนิดหนึ่งครับ ว้าวรสชาติกลมกล่อมแล้วครับหลังจากที่รสชาติดีแล้วนะครับสิ่งที่เราต้องตักออกไปนะฮะ นั่นก็คือใบโหระพานะครับซอสของเราจะได้สวยงามครับแล้วล่ะ เนี่ยฮะต้องเข้มข้นประมาณนี้นะครับ และเห็นไหมครับว่าหลังจากที่เราเคี่ยวไปเรื่อยๆสีก็จะเข้มขึ้นครับเส้นได้แล้วครับผมปิดความร้อนแล้วฮะ แล้วก็นำเส้นร้อนๆเนี่ยครับ มาใส่ ในตัวซอสเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ เคล้าให้เข้ากันกับซอสนะฮะบอกไว้แล้วตั้งแต่ตอนต้นนะฮะว่าทานกับพาร์มาซานชีสขูดลงไปเล็กน้อย เคล้าให้เข้ากัน พริกไทยอีกเล็กน้อยและนี่ก็คืออีกหนึ่งจานพาสต้านะครับรสชาติเดิมๆที่พลหลงรักไม่เคยเปลี่ยนแปลงครับกับพาสต้าโพโมโดโรครับ